รถแนะนำวันนี้ PPV รุ่นยอดนิยมกับ Fortuner 2.4 Legender ปี 2023 ด้วยภาพลักษณ์อันหรูหราแบบผู้นำ พร้อมสมรรถนะเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยไฮเทคแบบครบครัน ระบบฝาท้ายไฟฟ้า ภายในสวยใหม่เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า หน้าจอ 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย วิ่งน้อยมากเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใหม่มือเดียว โครงสร้างสวยทุกจุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน บอกเลยว่าคันนี้วารันตีศูนย์ยังเหลือถึงปี 2028 หรือ 150,000 กิโลเมตร ข้อเสนอพิเศษสุด ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% ดาวน์เพียง 0%ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว รอผลอนุมัติได้ใน 30 นาที อุ่นใจอีกต่อด้วยการรับประกันคุณภาพรถยนต์มากกว่า 344 จุด จากทีมช่างชำนาญการมาตรฐาน Good Inspection พร้อมแล้วยกหูเลย 092-447-8888 พร้อมส่งมอบรถทันทีและสัมผัสตัวจริง พร้อมทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์